โรงเรียนห้วยยอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตรังกระบี่ ได้ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อให้บรรลุคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่กำหนดไว้ว่าเสียสละ สามัคคี มีวินัย น้ำใจงาม โดยขับเคลื่อนกิจกรรมบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้เพื่อมุ่งหวังที่จะเสริมสร้างให้ผู้เรียนได้เป็นพลเมืองดีของชาติ เป็นคนดีมีคุณธรรม ประกอบกับความประสงค์ที่จะให้โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งคุณธรรม ฉะนั้นในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ โรงเรียนห้วยยอดได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ไว้อย่างชัดเจน มีการกำหนดกิจกรรมโครงการต่างๆ อย่างเช่น โครงการพัฒนาคุณธรรมของผู้เรียนผ่านกิจกรรมอันได้แก่กิจกรรมนักเรียนแกนนำคุณธรรม 1 ห้องเรียน 1 ความดี โรงเรียนห้องเรียนสีขาว โรงเรียนปลอดยาเสพติด โรงเรียนต้านทุจริต โรงเรียนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นต้น ในการดำเนินงานกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนห้วยยอดได้นำกระบวนการดำเนินงานวงจรคุณภาพ PDCA มาเป็นตัวควบคุมกำกับในการดำเนินงาน โดยอาศัยเครือข่ายความร่วมมือของชุมชน ผู้ปกครอง ครู นักเรียน และก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาช่วยเหลือ ทั้งนี้เป้าหมายสูงสุดเพื่อที่จะให้นักเรียนเป็นพลเมืองดีมีคุณธรรม ที่จะสร้างสรรค์สังคมของประเทศ ให้เป็นสังคมน่าอยู่ ให้เป็นสังคมแห่งคุณธรรม และก็เป็นสังคมที่อยู่อย่างมีความสุข
โรงเรียนห้วยยอดตั้งอยู่เลขที่ 23 ถนนมหามิตร ตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จำนวนนักเรียนปัจจุบัน 2,346 คน จำนวนครูและบุคลากรในโรงเรียนจำนวน 155 คน โรงเรียนมีบรรยากาศที่ดี สะอาด สงบ ร่มรื่น ปลอดภัย และปลอดอบายมุข เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆ ด้วยความพร้อมในจุดนี้ โรงเรียนจึงใช้เป็นกุศโลบายในการพัฒนาจิตใจของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน ด้วยการแบ่งเขตพื้นที่การรับผิดชอบ ส่งเสริมความรับผิดชอบ ความเสียสละ และการให้ความร่วมมือต่อส่วนรวม อีกทั้งบริเวณทั่วไปโดยรอบของโรงเรียนประกอบด้วยหน่วยงานราชการและที่อยู่อาศัยของประชาชน อาชีพในชุมชนได้แก่ เกษตรกรรม ค้าขาย รับจ้าง ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ด้วยความพร้อมในด้านการบริหารจัดการ การดำเนินงาน รวมไปถึงความพร้อมในด้านของสภาพแวดล้อมโดยทั่วไป โรงเรียนจึงขอเข้ารับยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาวในครั้งนี้ครับ โรงเรียนรายงานผลการดำเนินงานตามกรอบและทิศทางในการพัฒนา วางแผนพัฒนางานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เสียสละ สามัคคี มีวินัย น้ำใจงาม โดยใช้นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี มีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม นักเรียนมีโครงงานคุณธรรม มีการดำเนินงานตามรูปแบบอย่างจริงจัง และเป็นแบบอย่างได้ ครอบคลุมเป้าหมาย 4 ด้าน ได้แก่ ด้านโรงเรียน ด้านผู้บริหาร ด้านครู และด้านนักเรียน โดยอาศัยความร่วมมือจากทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนห้วยยอดเคยเข้ารับการประเมินเพื่อยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว และผ่านเมื่อปีการศึกษา 2564 นวัตกรรมการสร้างสรรค์คนดีของโรงเรียน คือ กรอบแนวคิดการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม โดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโรงเรียนห้วยยอดผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2554 แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบริหารงานบุคคล โดยผ่านการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรม 3 กลุ่มประกอบด้วย กลุ่มคุณธรรม มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี กลุ่มความรู้มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนเก่ง และกลุ่มกายและอารมณ์ มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความสุข โรงเรียนดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศติดตามและการประเมินผล ผ่านกระบวนการการประชุมคณะผู้บริหาร เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการวิเคราะห์บริบทกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย วัตถุประสงค์ และเสนอโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม ตามมาด้วยการปฏิบัติ โดยการจัดทำโครงการจัดทำแผนการปฏิบัติการประจำปี รวมไปถึงแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในลักษณะของโครงการและกิจกรรม และดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการตามแผนที่ได้กำหนดไว้อย่างต่อเนื่อง จากนั้นเราจะดำเนินการประเมินสำรวจความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรม และนำผลที่ได้มาพัฒนาหรือปรับปรุงให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป โดยเผยแพร่กิจกรรมการดำเนินงานหลายช่องทาง เพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ผู้ที่สนใจในการรับทราบข้อมูล ทั้งวารสารโรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน เพจ Facebook ของโรงเรียน รวมไปถึงกลุ่มเครือข่ายไลน์ของผู้ปกครอง โรงเรียนสร้างเครือข่ายการส่งเสริมคุณธรรมทั้งในและนอกโรงเรียน เช่น โรงเรียนทุ่งต่อ โรงเรียนวัดเขาปูน โรงเรียนวัดไตรสามัคคี โรงเรียนบ้านลำแพะ โรงเรียนห้วยยอดกลึงวิทยาคาร และโรงเรียนวัดศรีรัตนาราม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ช่วยเหลือ แนะนำการดำเนินงานของโครงงานคุณธรรม เผยแพร่แนวทางการปฏิบัติที่ดีที่เป็นแบบอย่างได้ อีกทั้งโรงเรียนยังเป็นต้นแบบสถานศึกษาพอเพียง ให้บริการทั้งโรงเรียนในจังหวัดและต่างจังหวัด มาศึกษาดูงานการจัดการเรียนรู้ ผ่านบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา นอกจากนั้น โรงเรียนยังจัดอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนแกนนำคุณธรรม พัฒนาผู้นำเยาวชนคุณธรรม เป็นผู้ช่วยวิทยากรในการให้ความรู้แต่เพื่อนนักเรียน ซึ่งบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในชั้นเรียนและกิจกรรมเสริมหลักสูตร ส่งผลให้นักเรียนปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สามารถบ่มเพาะงานคุณธรรม ให้กลายเป็นที่ประจักษ์ด้วยโครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างแก่โรงเรียนอื่นได้ เช่น การนำเสนอผลงานการประกวดภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตระดับประเทศ กิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลณโรงแรมเอเชียกรุงเทพ และโครงงานความรู้สู่รุ่น ซึ่งเป็นโครงงานที่เกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การดำเนินงานคุณธรรมของโรงเรียน เน้นการเสริมสร้างความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีให้กับนักเรียน จัดการอบรมนักเรียนแกนนำโครงงานคุณธรรม การจัดทำโครงงานคุณธรรม กิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจ และกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ปรากฏผลรางวัลด้านคุณธรรมในระดับต่างๆ ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศการประกวดแข่งขันการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาโครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลเกียรติบัตรระดับดีเยี่ยมโครงงานเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ นางสาววรนุชแสงแก้วได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่น นางสาวรมิตาสูคีรีได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิตและนักเรียนรางวัลพระราชทานระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวชุติวรรณพลสมสายได้รับรางวัลชนะเลิศการเล่านิทานคุณธรรมระดับมัธยมศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ และได้รับรางวัลโครงงานคุณธรรมทำดีถวายในหลวงปีที่ 16 ระดับดีเยี่ยม นอกจากนี้ครูโรงเรียนห้วยยอดจะมีการสร้างเครือข่ายในการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่นในสายวิทยาเขตมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารแนวทางการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศปรากฏผลงานเป็นที่ประจักษ์ด้านคุณธรรมดังนี้ ท่านผู้อำนวยการสมปองห่วงจริงผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยยอดได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ นางโสรดาเศรษฐการรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีด้านการบริหารการประกวดนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับเขตพื้นที่การศึกษาและเป็นผู้วิจัยและพัฒนาที่เข้าร่วมการส่งนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับประเทศด้วยการบริหารที่ส่งเสริมคุณธรรม นางสาวอัญชลีพรอภินันทิระรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับดีด้านการบริหารผลงานนวัตกรรมการถอดบทเรียน Best Practice โรงเรียนสุจริตประเภทผู้บริหาร นายเสถียรเกียรติเมธาได้รับรางวัลพระพฤหัสบดีดีเด่นระดับจังหวัดโดยสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดตรัง ว่าที่ร้อยตรีกรดีแก้วเป็นครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตประจำปี 2563 จากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวอาภรณ์ไทยกลางได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนางสาวดาราเกตคงบันได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ระดับชาติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการดำเนินงานด้านการส่งเสริมคุณธรรมโรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่องโดยผู้รับผิดชอบโครงการ มีการปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียนโดยกลุ่มกิจกรรมตามคุณธรรมเป้าหมายดังนี้ เสียสละโดยนักเรียนแกนนำพอเพียง สามัคคีโดยชุมนุม To Be Number One มีวินัยโดยคณะกรรมการสภานักเรียนและน้ำใจงามดำเนินงานผ่านกิจกรรมสาธารณประโยชน์และโครงงานความรู้สู่รุ่น ซึ่งโรงเรียนได้กำหนดการประเมินพฤติกรรมที่พึงประสงค์โดยมีระยะการประเมิน2ระยะดังนี้ ระยะที่ 1 ในสัปดาห์ที่ 9 เป็นการประเมินเพื่อปรับปรุงและพัฒนา ระยะที่ 2 ในสัปดาห์ที่ 18 เป็นการประเมินเพื่อตัดสินผลการผ่าน ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท.ไม่น้อยกว่า80% ของนักเรียนทั้งหมดมีผลการประเมินดังนี้ เสียสละ86.81% สามัคคี82.15% มีวินัย80.97% และน้ำใจงาม86.05% สำหรับนักเรียนที่มีผลการประเมินไม่ผ่านโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการพัฒนาคุณธรรมให้แก่นักเรียนโดยกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์กิจกรรมค่ายคุณธรรมจนกระทั่งนักเรียนมีผลการประเมินผ่านทุกคนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่กำหนด จากการดำเนินงานของโรงเรียนส่งผลให้เกิดความพึงพอใจในการดำเนินงานและปรากฏผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ของสถานศึกษาดังนี้ ผ่านการคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่นระดับทอง รางวัลโรงเรียนสุจริต โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา รางวัลระดับประเทศโรงเรียนคาร์บอนต่ำลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียนระดับมัธยมศึกษาโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนคุ้มครองเด็ก โรงเรียนมาตรฐานสากล และรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุด โรงเรียนห้วยยอดได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2563 โรงเรียนดำเนินงานเพื่อพัฒนาผู้เรียนภายใต้จุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจุดเน้นการดำเนินงานตามนโยบายวิถีใหม่วิถีคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ โรงเรียนมุ่งมั่นและทุ่มเทในการพัฒนาคุณภาพของการศึกษาทุกด้าน โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และมุ่งพัฒนาสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เตรียมความพร้อมรับมือกับสภาพสังคมและสถานการณ์ปัจจุบันต่อไป